ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มีนาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวโคมแม่ลูกเมียสวยๆมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเด้อครับพี่น้องครับผมก็สิเว้าหม่องขายเก่าครับพี่น้องครับ อ่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าเรื่องกันเลยครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ แม่ก็เป็นไทยอีสานบ้านเฮาไทยละเอียดครับพี่น้องครับอ่า แม่ก็บ่บ่ออกไทยกี่ปานใดเด้อครับแม่ก็ออก อ่าถ้าสิเว้าภาษางัวก็ว่าไทยแน่ๆครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกผสมบามันสวยๆอายุสามเดือนบวกสิเข้าสี่เดือนครับ อ่า แม่ เป็นสัตว์ได้สองรอบเลยเด้อครับพี่น้องครับ เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ผสมแล้วก็มาอยู่น้ำผมเมื่อวานนี่ก็เป็นสัตว์ เอาไปนับมืออีกประมาณยี่สิบมือผสมได้เลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับโคมนี่นะครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทพ่อครับเป็นงัวลูกแรกสดๆแม่ดูกหมูอ่างๆลูกกระดูกหมูอ่างๆครับ เป็นงัวหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับตัวลูกสาวเพิ่นงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ แดงกันไปกินเนี่ยครับพี่น้องครับนี่มันตัวแม่เพิ่นครับอ่างๆดูหมูครับ งัวเลี้ยงบ่เฒ่าเปลี่ยนครับแต่ที่เว้าครับ อ่า ให้ลูก ให้ลูกดีครับงัวคอกนี้ครับให้ลูกหัวปีท้ายปีได้ครับพี่น้องครับ บัดนี้ มาเมือง โคมนี่ครับกับลูกหัวปีท้ายปีเฮือนครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องครับลูกสาวอายุเดือนกว่าสิเข้าสองเดือน อ่า ลูกสาวออกเป็นลูกผสมเล่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ออกเป็นเล่มันครับ นี่มันชัดๆครับแม่ก็สดๆอยู่ครับเพิ่งได้ลูกมาสองตัวครับ แม่ก็โค้งสร้างดี ไทยกลางบ้านเฮาครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับโคมนี้มองขายนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับแม่ก็เชียงดำอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดทุนหน่อยๆกับพ่อท่อมไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกสองโคมนะครับโคมเมื่อกี้นี่กับโคมนี่ใส่กันครับเอาไปในราคาสุดคุ้มครับเอาไปในราคาแชร์ สามหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้เช่นกันสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็ อ่าสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก สองร้อยกิโลเมตร ผมก็ส่งให้ครับพี่น้องครับ อ่าถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด ผมก็บ่ได้คิดค่ารถน้ำแต่ว่า ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมีน้ำใจซอยค่าน้ำมันผมน้ำครับพี่น้องครับ อ่าต่างคนต่างซอยกันครับเพราะว่าทั้งเฮานี่ก็ บ่ได้ขายแพงอย่างมากมายครับพี่น้องครับ งัวคมละหมื่นกว่าบาท แล้วก็ เป็นงัวดีบ่มีตำหนิพร้อมเด้อครับพี่น้องครับขอย้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงเป็นงัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับ อ่า ถ้ายกก็สิได้ถือลงถ้าแยกก็อย่างที่ราคาที่นำเรียนไปเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวดีๆงัวแขนล่าขาเกินครับพี่น้องครับ โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับกฎกติกานั่งข้อกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเหล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมากิลีกับจังโทรมาครับ นี่ครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับพี่น้องครับ อ่างัวขาย ราคาเก่าแต่ว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกเมื่อเพิ่มขึ้นบางไดครับพี่น้องครับ อ่า เนื่องด้วย หญ้ากับบ่ค่อยมีครับก็ต้องซื้อข้าวโพดทดแทนกับลำครับนี่ครับ สอบอาหารครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามาเมืองเลยครับพี่น้องครับ อาหารการกินอยู่นี่บ่ให้ขาดหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองสอบข้าวโพดครับเป็นละร้อยสอบ สอบละห้าสิบบาทไล่ไปเป็นเงินเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขนาดท่านใน ท่านในพ่อเดียนได้นี่ครับพี่น้องครับท่านในพ่อเดียน กระสอบกับแปดสิบ แปดสิบก็กระสอบแล้วนับมูนี่ใส่ก็สิเป็นร้อยหมดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆสดๆครับพี่น้องครับ ถ้ายกกะแช่ซี่โตสามหมื่นห้าถ้าแยกกะ อ่าโคมนี่หมื่นแปดโคมใหญ่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ ครับฝากเป็นแนวทางนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตาม เข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำนะครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ